ครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับร้าน Tzarbikeshop ศูนย์รวมอะไหล่และอุปกรณ์ตกแต่งบิ๊กไบค์ครบวงจร วันนี้ครับผมก็จะมารีวิวเจ้าไฟท้ายเฉพาะรุ่น R3 MT ศูนย์ สาม MT ศูนย์ เจ็ด และ Exciter นะครับผมตัวนี้ก็ทำงานออกมาค่อนข้างสวยนะครับลูกค้าออกแบบนะครับค่อนข้าง ดูโดดเด่นมีสไตล์เลยนะครับผมตัวกรอบนะครับเป็นกรอบอะคริลิกและพลาสติกทั้งชิ้นนะครับกันความร้อนได้สูงแล้วกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับลูกค้าส่วนหลอดไฟครับเป็นหลอด แอล อี ดี daylight นะส่องสว่างได้ทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนเลยนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับจะเป็นไฟท้ายมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับลูกค้าเดี๋ยวผมจะต่อไฟให้ดูอีกทีนึงส่วนวิธีการติดตั้งนะครับตัวนี้ก็จะทำมาเฉพาะรุ่นอยู่แล้วลูกค้าสามารถถอดไฟท้ายเดิมออกแล้วติดตั้งได้เลยนะครับผมไม่ต้องแปลงเพิ่มแล้วก็ไขตามจุดยึดที่เขาให้มาแบบนี้นะครับลูกค้า อ่าส่วนสายไฟนะครับผมตัวนี้จะให้มาประมาณหนึ่งเมตรนะครับลูกค้า ก็ค่อนข้างยาวพอสมควรนะครับผมจะมีปลั๊กแถมมาให้ด้วยนะครับเวลาติดตั้งลูกค้าสามารถถอดปลั๊กเดิมออกแล้วก็เสียบตัวนี้แทนได้เลยนะครับผมไม่ต้องแปลงอะไรเพิ่มแล้วเดี๋ยวผมจะต่อไฟให้ดูอีกทีนึงนะครับลูกค้า ก็ตัวนี้นะครับผมอย่างที่บอกไว้ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายมีไฟเลี้ยวในตัวนะก็จะมีไฟทั้งหมดสามแบบนะครับผมเป็นไฟขณะวิ่งปกติไฟเบรกแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ อ่านี่จะเป็นไฟขณะรถวิ่งปกตินะครับลูกค้า ก็ไฟค่อนข้างสว่างนะครับผมตัวนี้เป็นหลอด แอล อี ดี daylight นะส่องสว่างทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนเลยนะครับผม ก็เวลารถเบรกนะครับไฟจะขึ้นประมาณนี้นะ อ่าเวลาเราแตะเบรกนะครับผม ก็ เป็นสีแดงนะครับลูกค้าสว่างชัดขึ้นมาหน่อยนะครับผมก็มองเห็นได้ชัดนะครับ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี daylight ทั้งหมดนะครับลูกค้า งานค่อนข้างสวยนะครับผม ต่อไปมาเป็นไฟเลี้ยวนะครับลูกค้า ก็ไฟเลี้ยวนะครับผมจังหวะการกระพริบจะขึ้นอยู่กับ delay ของรถเราด้วยนะครับลูกค้า ลูกค้าอยากให้กระพริบเร็วกระพริบช้าสามารถปรับที่ delay ได้เลยนะครับผม ก็ไฟเลี้ยวจะเป็นสีส้มนะครับจะติดขึ้นมาประมาณนี้นะ ค่อนข้างสวยนะครับลูกค้า ก็จังหวะจะเพี้ยนไปบ้างนะครับผมไม่ได้ใช้ delay ต่อให้ดูนะครับอันนี้ใช้มือกระพริบให้นะครับลูกค้า ครับคร่าวๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่มองหาไฟท้ายใหม่ทางร้านก็อยากจะแนะนำตัวนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมงานค่อนข้างสวยเลย ก็ทางร้านขอจบการรีวิวไฟท้ายเฉพาะรุ่น R3 MT ศูนย์ สาม MT ศูนย์ เจ็ด และ Exciter เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ